อันนี้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าจริงเนี่ยเอ้าตกลงเนี่ยธุรกิจเบียร์ธุรกิจสุราเนี่ยมันเป็นธุรกิจของเครือข่ายพรรคก้าวไกลเลย มิน่าก็เลยผลักดันเรื่องสุราเสรี
อืม อืม
ไม่ห่วงเรื่องว่าเฮ้ยมันจะทำให้เกิดการดื่มสุรากันเยอะขึ้นมีปัญหาทางสาธารณสุขตามมาหรือเปล่า อ่าแล้วก็ถึงขนาด มันควรปลดล็อกไอ้เรื่องโฆษณาห้ามโฆษณาเหล้านะจำได้ไหม
อืม ๆ
ตกลงทำเพื่อสังคมหรือทำเพื่อธุรกิจของตัวเอง
โอ้โฮ
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาไปรวบรวมมา
ครับ
พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าคุณภาพดีมาเพื่อแฟนๆชาว Top News โดยเฉพาะนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าจะได้สินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้ากับเราได้ทั้งของที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ช่วยสนับสนุน Top News ให้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปด้วยครับ
เจ๊จุกคลองสามวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ตามเรื่องนี้นะเพราะว่าเจ๊จุกช่วงนี้ตามตามอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นี่เจ๊จุกตามเรื่องนี้ตามเรื่องเบียร์นะ ไปทำธุรกิจขายเบียร์แล้วไม่ยื่นเสียภาษีนะรวมไปถึงการผลิตเบียร์เฮ้ยตกลงสสก้าวไกลหลายคนเลยก็ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเบียร์แล้วเนี่ย ตกลงที่ผลักดันสุราเสรีเนี่ยเพื่อประชาชนหรือเพื่อธุรกิจตัวเองกันแน่นะ
อืม
นี่เจ๊จุกนี่ย้อนกลับไปว่า คุณพิธาก็เคยไปช่วยโฆษณาให้นะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะแล้วธุรกิจเนี่ย รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ยื่นจริงหรือนะแล้วก็มีประเด็น นี่เปิดบริษัททุนจดทะเบียนห้าล้านเนี่ยนะเป็นเงินมาจากไหนล่ะเอาเงินมาจากไหนถ้าบอกว่ารายได้ไม่ถึงเห็นไหมนี่เจ๊จุกเนี่ยเป็นไล่ดูในโลกออนไลน์
อืม
แล้วแถมไปตั้งข้อสังเกตเขาอีกนะ มันเบียร์เบียร์อีกยี่ห้อหนึ่งนะ นะผลิตจากเจ้าเดียวกันเลยทีเนี้ย นะ เป็นการผลิตแบบจ้างโรงงานผลิตไง
อา
นะอันนี้เจ้าของเป็นหจกมังกรปลาจีนนะ
อืม
ที่เอาไปขายอยู่ที่ภาคตะวันออกนะที่ระยองนะ
อืม ครับ
นะนี่ แล้วก็ มีการตั้งข้อสังเกตว่าสุราก้าวหน้าเพื่อประชาชน หรือสุราก้าวหน้าเพื่อพวกพ้องกันแน่
อืม
นะเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าขนาดรปภส่วนตัวของพี่เอกยังทำเบียร์เลยนะ แล้วเบียร์ของกลุ่มนี้ มันก็คือนโยบายสุราเสรีที่พยายามปลดล็อกอ่ะไอ้ตกลงทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อตัวเองกันแน่ ใช่ไหม
อืม
แล้วเจ๊จุกก็ไปดูในโลกออนไลน์ฮะ ในเพจพรรคก้าวไกลกาญจนบุรี นะได้เคยเปิดเผยเอาไว้ว่าเอ๊ะ มีการให้ข้อมูลว่าสสก๊อฟอดีตสสก๊อฟนะเป็นหุ้นส่วนเบียร์ด้วยนะเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าจริงเนี่ยเอ้าตกลงเนี่ยธุรกิจเบียร์ ธุรกิจสุราเนี่ยมันเป็นธุรกิจของเครือข่ายพรรคก้าวไกลเหรอ ไม่น่าก็เลยผลักดันเรื่องสุราเสรี
อืม อืม
ไม่ห่วงเรื่องว่าเฮ้ยมันจะทำให้เกิดการดื่มสุรากันเยอะขึ้นมีปัญหาทางสาธารณสุขตามมาหรือเปล่า อ่าแล้วก็ถึงขนาด มันควรปลดล็อกไอ้เรื่องโฆษณาห้ามโฆษณาเหล้านะจำได้ไหม
อืม ๆ
ตกลงทำเพื่อสังคมหรือทำเพื่อธุรกิจของตัวเอง
โอ้โฮ
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาไปรวบรวมมา
ครับ
อ่าก็ต้องรอคำชี้แจงจากพรรคก้าวไกลนะเพราะประเด็นมันขยายไปแล้วตอนนี้
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องผู้สมัครสสแล้ว แล้วแคสเตอร์จีทอย
อืม
แฟนเพจแคสเตอร์จีทอยเนี่ยตั้งคำถามฮะ ผลักดันสุราก้าวหน้าอย่างสุดตัวเพราะตัวกูทำขายอยู่ แน่ใจนะติ่งส้ม ว่าพวกนี้มันทำเพื่อประชาชนจริงๆ แฮชแท็กแถมไม่จ่ายภาษีด้วย กินหรูอยู่สบายขายเบียร์เป็นตันๆแต่เธอบอกรายได้ของฉันไม่ถึงเกณฑ์
อืม
นะ แล้ววันนี้ทีมข่าว TOP NEWS เนี่ยได้ตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีของคุณพงศธรนะหรือว่าคุณโยผู้สมัครเลือกตั้ง ระยองสสเลือกตั้งสสพรรคก้าวไกลนะประเด็นก็คือที่ไม่ได้มีการเสียภาษีนะแล้วบอกว่าเนี่ยไม่ได้ยื่นสามปีย้อนหลังเนี่ยนะ
ครับ
รายได้ไม่ถึงนะที่ชี้แจงแล้วคุณรังสิมันต์โรมช่วยชี้แจงเนี่ยท็อปนิวไปตรวจสอบข้อมูลบริษัทอนาคตระยอง
อืม
นะ ว่าเนี่ยบริษัทแห่งเนี้ย จัดตั้งขึ้นมาเมื่อไรนะรายชื่อผู้ถือหุ้นเป็นใครนะ นี่แล้วก็ ปรากฏว่า มีอีกหลายบริษัทนะไม่ใช่แค่บริษัทเดียว
ครับ
นะ เนี่ยก็ไปตรวจสอบรายละเอียดนะฮะทุนจดทะเบียนห้าล้านนะฮะ นะอันนี้บริษัทเดียวนี่นะ นะแล้วก็มีรายชื่อใครบ้างเป็นผู้ถือหุ้นมีชื่อพงศธรนะ
เนี่ยเรา อืม
นี่ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นพงศธรขึ้นมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทีนี้ปีหกห้านะ นี่ อ่าส่วนรายได้ไม่ได้ส่งงบการเงินมาตั้งแต่ตั้งบริษัทปีหกหนึ่งเลยฮะ
อื้อฮื
เป็นบริษัทที่ไม่ได้ส่งงบการเงินเลย
อ อืม
นะ แล้วคุณพงศธรเนี่ยยังไปมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทในบริษัท Seed the Day บริษัทนี้จดทะเบียนจากปีห้าหนึ่ง นะอันนี้ทำธุรกิจอ้างว่าประกอบกิจการขายตั๋วเครื่องบินนะ Seize the Day นะ นะก็มีชื่อ เป็นกรรมการ
ทุน จดทะเบียนตั้งล้านห้าอืม
เห็นไหม อันนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมโดย ทีมข่าว TOP NEWS นะฮะ
ครับ
แล้วสำนักข่าวอิสราวันนี้ก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะฮะเปิดธุรกิจพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสระยองก้าวไกลโพถือหุ้นใหญ่บริษัทขายปลีกห้าล้าน นะ นี่แล้วสำนักข่าวอิสราเนี่ย ก็เปิดเผยข้อมูลทางการนะแล้วตั้งคำถามว่า หากพงศธรมีรายได้ค่าตอบแทนเป็นผู้ชำนาญการประจำตัวนางสาวเบญจาเดือนละ หมื่นห้าพัน หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปีเท่านั้น สี่ปีเป็นเงิน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเองนะ เอาเงินจากไหนมาซื้อหุ้นธุรกิจเกือบห้าล้านในช่วงเดือนพฤศจิกาปีหกห้าเพราะเขาขึ้นมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม อ่า
เห็นไหม
นี่แหละคำถามสำคัญเลย
เอาเงินจากไหนมา
ครับ
คือหนึ่งอ้าวสมมุติว่าเชื่อ
อืม
ว่ามีรายได้อื่นจึงไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษี
อืม
อ้าวแล้วคุณไปกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ปีหกห้า ซึ่ง เท่ากับซื้อหุ้นจากคนอื่นมาเอาเงินจากไหน
อืม
นะนี่อันนี้สำนักข่าวอิสระตั้งคำถามนะ
เพื่อนยกให้ฟรีได้ไหมฮะ
นะ นะก็ก็ชี้แจงก็ต้องชี้แจงมาใช่ไหม
รักกัน อ่า กลัวจะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะ
อืม
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง